สวัสดีครับ วันนี้มีรถมาใหม่อีกหนึ่งคันครับมานำเสนอ คันนี้จะเป็น ISEKI TU 235 ครับ เป็น2เพลาพวงมาลัย power ครับ เกียร์ shuttle เดี๋ยวเรามาดูรวมๆกันครับนี่ สีเดิมญี่ปุ่นครับนี่นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้แน่นอนครับ สีเดิมๆจากญี่ปุ่นเลย ยางแท้ญี่ปุ่นครับ ยางคู่ตัว นี่ก็ยางคู่ตัวมาเลยครับ นี่ครับผม นี่เป็นเกียร์หลักครับ เป็นเกียร์หลัก อันนี้เป็น หางธรรมดาครับตัวนี้เป็นยกหางครับ ยกไฮดรอลิก ตัวนี้เป็นปรับครับ ปรับไฮดรอลิกนะ ก็เข้า four wheel ก็อยู่นี่ครับ เข้า four ตัวนี้ off อยู่ครับ ตัวนี้ไม่ได้เข้า เข้า four เลื่อนมาด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็เป็น slow ครับ slow ก็มีสี่ระดับครับ นี่ อันนี้เป็นคันเร่งมือครับ ตัวนี้เป็นคันเร่งมือครับ นี่คันเร่งเท้าพวกอะไรอยู่นี่หมดเลยครับ ตัวนี้เดี๋ยวดูรวมๆครับ รถสีเดิมเลยครับ เดิมญี่ปุ่น ถือว่าสวยครับ สภาพ 90% เลยครับ รถ ยางแท้ญี่ปุ่นครับ สีเดิมหมดเลย นี่ครับ เดี๋ยวดูระบบไฟ ดูระบบไฟครับ เปิดสวิตช์กุญแจครับปึ๊บ ไฟหน้าปัดอะไรเอ่ยขึ้นหมดนะครับ แต่คันนี้เข็มไมล์ไม่ขึ้นนะครับ สายน่าจะขาดครับ น่าจะขาดจากญี่ปุ่น เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวทำงานนะครับ ไฟเลี้ยวทำงานปกติครับ แต่ดังครับ เดี๋ยวลองดูไฟหน้าครับ ไฟหน้านี่ยังไม่ได้ต่อครับ เดี๋ยวผมแก้ไขให้ไฟหน้าเดี๋ยวต่อไฟหน้าอีกทีหนึ่ง มีรถเพิ่งมาเลยครับเพิ่งล้างเลย อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูระบบนี่เองครับ ตัวนี้ก็เป็น PTO ครับ PTO ก็จะมี4 speed นะครับ 1 2 3 4 ครับ PTO มี 4 ตัวนี้เป็นเข้า 4 wheel หน้าครับ ตัวนั้นก็เป็นเกียร์หลักนะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle ครับ เดินหน้าถอยหลังใช้ตัวนี้เลย เดินหน้ามาอย่างนี้เลยครับ ถอยหลังก็ถอยหลังอย่างนี้เลยครับ คือเราใส่เกียร์หลักนี้ไว้แล้ว ใส่เกียร์หลักไว้อยู่ที่เกียร์ 4 เราเดินหน้าอย่างนี้ก็จะเป็นเกียร์ 4 เลยครับ ถอยก็จะถอยเป็นถอยเกียร์ 4 ครับ เหมือน L1 เลยครับ อันนี้ เป็นเกียร์ shuttle แล้ว เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ นี่ครับ เป็นตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ direct แล้วนะครับ ไม่ต้องเผาหัวเลย สตาร์ทเสียงนุ่มๆอย่างนี้เลยครับ นี่ สตาร์ทเสียงแบบนี้เลย ผมเปิดเครื่องให้ดูครับ นี่ครับ เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับ3สูบ23แรงม้าครับ ตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องดีไม่มีไอแน่นอนครับรถเก่าญี่ปุ่น นี่เป็นเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับไม่เคยผ่านการใช้งานในไทย เรามาดูระบบอื่นกันตัวนี้จะมี ปั๊มติ๊กด้วยครับนี่เป็นปั๊มติ๊กนี่เป็นกรองน้ำมันอะไรอยู่ทางนี้หมดเลยครับ นี่เป็นพวงมาลัย power นะครับนี่ตัวนี้จะเป็นปั๊มพวงมาลัย power ตัวนี้เป็นปั๊มไฮดรอลิกครับตรงนี้ ตามนี้เลยครับ นี่ อย่างนี้เลยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นไฮดรอลิกนะเดี๋ยวเรามาดูไฮดรอลิกหลังงานนี่ยกแล้วนะครับ นี่ครับ ไฮดรอลิกเราก็จะขึ้นลงปกติครับ เดี๋ยวเรามาดู PTO กัน เดี๋ยวปั่น PTO ให้ดูครับ นี่ครับ PTO หมุนปกติใช้งานได้ปกติครับรถแห้งๆเลยครับสวยๆอย่างนี้เลยสีเดิม ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันครับ นี่ก็เป็นพวงมาลัย power นะพี่นะนี่เบาเลยครับพวงมาลัย power ครับ เป็นพวงมาลัย power ครับ นี่ครับดูมือครับ เบามากครับ นี่ครับพวงมาลัย power ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ4ล้อได้2ล้อได้ครับตัวนี้ เกียร์ shuttle ครับขับง่ายครับผมเหมาะสำหรับเข้าสวน ทำรุ่นหรือว่าหยอดข้าวโพดทำรุ่นข้าวโพดอะไรครับตัดหญ้าได้หมดเลยครับ ก็ราคาคันนี้เปิดไว้ที่ 140,000 บาทครับ 140,000 บาทครับคันนี้ รถสวยๆอย่างนี้เลยครับผม มาดูได้ที่บ้านเขาสามยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับเบอร์โทรติดต่อผมก็ 0814936871 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะครับผมหรือว่าไม่สะดวกมาดูรถก็ วิดีโอคอลมาดูได้ครับเราก็สามารถจะส่งให้ได้ครับถ้าลูกค้าถูกใจ
นายเสกสรร
แล้วก็เบอร์ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งก็
ผู้แสงสะอาด
0910806990 ครับผม ติดต่อเบอร์ไหนก็ได้ครับ เราพอมีให้เลือกให้ชมหลายคันครับรถที่ร้าน มีหลายคันครับคันโน้นอีก ก็มีทั้งหมดเป็น10 คันนะครับ ก็มาดูมาชมกันได้ครับมาทดลองขับกันได้ครับผม เดี๋ยวดับเครื่องก่อนครับตัวนี้ดับ ที่สวิตช์กุญแจเลยนะครับ ดับที่สวิตช์สตาร์ทที่สวิตช์เลยครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้ยางเยิงก็ สวยครับยางแท้เลย สภาพนี้เลยครับผม สภาพเก่านอกครับ รถนอกแท้ไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยครับ ก็สนใจก็มาดูมาชมได้ครับมาทดลองขับได้ครับผม ฝากร้านเล็กๆด้วยนะครับผมโชติรถรถไถมือสองสวัสดีครับ